สวัสดีครับผมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Uni1st Collections และในวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอ Primarch ROGAL Dorn จาก Joytoy ตัวนี้เป็น Primarch ของ Joytoy กล่องแรกที่ผมได้นะครับ แล้วก็แอบหวังว่าน่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะ คงไม่ไปสอยตัวอื่นเพิ่มละมั้งนะครับ ตัวกล่องของ Primarch Joytoy นั้นใหญ่และก็มีน้ำหนักมากกว่าตัวอื่นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับที่มันใหญ่ก็เพราะว่าตัว Primarch นั้นใหญ่มากๆเลยครับ ส่วนตัวกล่องนั้นทำมาในแบบกระดาษที่หนากว่ากล่องอื่นๆนะครับ แล้วก็ลักษณะของการเปิดกล่องนั้นเป็นแบบกล่อง iPhone ล่ะนะฮะ ก็คือว่าเป็นฝาครอบด้านบนแล้วก็ต้องเนี่ยเขย่าออกมาแบบนี้นะครับ ลงมาเอาลงมานะครับอ่ะเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวกล่องด้านในใส่โฟมมาแบบนี้เลยฮะทำให้ดูพรีเมียมแล้วก็หรูหรามากๆครับ ก็แน่นอนเนาะเป็น Primarch ก็ต้องดูแตกต่างจากพวกคนอื่นๆสิเนาะ เอาละครับเมื่อแกะกล่องออกมาครับผม รายละเอียดของ Joytoy ที่ทำ Primarch ออกมาเนี่ยนะครับ ตัว ROGAL Dorn นี่เห็นชัดเจนเลยว่าทั้งชุดเกราะสีหน้าต่างๆนะครับทำออกมาได้ละเอียดมากๆเลยแหละครับ สวยงามครับสวยงามจริงๆ แล้วก็ตัวชุดเกราะที่มีลายต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ทำออกมาได้คมมากๆครับ ส่วนการปั้นหน้าแล้วก็การลงสีที่ใบหน้านะครับทำออกมาได้ดีมากๆ ในส่วนชุดเกราะนอกจากจะมีรายละเอียดเล็ก ๆ แล้วนะครับ ก็มีการแต้มสีตามจุดต่างๆ ที่เขาใส่มาด้วยไม่ว่าจะเป็นสีเงินนะครับ ที่ตรงคอนะฮะหรือว่าตรงเข็มขัดเราก็จะเห็นว่ามีการแต้มสี สีฟ้า สีแดงตามเครื่องประดับต่างๆนะครับ รายละเอียดทำมาได้ดี paint ไม่เลอะเลยนะครับ และที่สำคัญครับลองดูฮะอย่างตรงผ้าเตี่ยวนะฮะขอเรียกว่าเตี่ยวแล้วกันนะผ้าเตี่ยวเนี่ยก็มีการ paint มาดีนะฮะจุดต่างๆเห็นไหมครับโหละเอียดดีนะฮะส่วนการ paint หน้าการ paint ผมนั้น เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆนะผมต้องยอมรับเลยว่างานของ ที่ทำจีนสมัยนี้เนี่ย ทำได้ดีจริงๆฮะ แล้วถ้าเรามองที่เกราะนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีบางจุดที่เขามีการไฮไลท์หรือว่าถมร่องดำมาให้ด้วยนะครับ เรียกว่าเก็บมาครบเลยคือสีเสือต่างๆเนี่ย มีมิตินะฮะทำออกมามีมิติไม่ใช่ว่าแค่เป็นสีทองอย่างเดียวนะมีการไล่น้ำหนักไล่เฉดสีนะครับผมไม่แน่ใจว่าเทคนิคในการพ่น airbrush เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือการพ่นถมร่องต่างๆเนี่ยให้มันดูมีมิติดูจากตรงเท้าเนี่ยจะเห็นนะฮะว่ามันมีการ ร่องต่างๆของเกราะขาอย่างเงี้ยครับจะมีการ paint สีเทาสีทองเข้มเข้าไปนะครับก็ทำให้ดูแบบมีมิติมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างครับที่เป็นผ้าคลุมนะฮะเราจะเห็นว่าที่ตรงผ้าคลุมเนี่ยนอกจากมีการไฮไลท์สีมาให้ด้วยนะสีแดงสีแดงเข้มเนี่ยยังมีรายละเอียดที่เป็นสีทองเนี่ยครับเป็นรายละเอียดต่างๆที่เป็นรูปสัญลักษณ์ Imperial Fist นะครับด้านในก็ยังมีอีกเป็นสีขาวนะครับเนี่ยทำมางานละเอียดมากๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นส่วนยางที่ขยับได้ไม่เจ็บมือด้วยนะครับเอาละต่อมาเรามาดูจุดขยับกันบ้างนะครับ อุ้ย ตัว power pack ด้านหลังนี้ก็ค่อนข้างจะ หลุดง่ายนิดนึงนะครับ ผมขอแกะออกไปก่อนแล้วกันนะเอาล่ะมาดูจุดขยับที่คอนะครับ ก็จะหมุนซ้ายหมุนขวาก้มงอได้แบบนี้นะครับ ส่วนที่ไหล่ครับ อันนี้ที่เกราะไหล่เนี่ยให้เราซูมเข้าไปดูดีๆ เราจะเห็นว่าเขาเป็นจอยนะครับ สามารถหมุนได้นะฮะตรงเนี้ย ก็คือจะช่วยให้ขยับได้มากหน่อยนะครับ หมุนได้ขยับได้นะครับ เพราะฉะนั้นกางแขนจะกางได้ประมาณแบบเมื่อกี้นะฮะ แต่อาจจะกางได้ไม่สุดนะครับ แล้วก็ที่ต้นแขนก็หมุนได้นะครับ ส่วนที่ศอกนะครับ จริงๆแล้วเขาทำมาเป็น double joint นะ แต่ว่ามันติดเกราะนะครับ ก็จะ งอได้แค่นี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ ที่เอวนะครับ ก็จะ โค้งได้แบบนี้ ผมลืมหมุนมือแหละ แต่ก็พอนึกภาพออกเนาะที่เอวนะครับ ก็จะหมุนได้แบบนี้โค้งได้ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันติดเกราะแหละนะฮะ ขากางได้แบบนี้นะครับ ส่วนเข่านะครับก็เป็น double joint เช่นกัน แต่ว่ามันติดเกราะ <laughs> ก็เลยกลายเป็นเหมือน single joint นะครับ แล้วก็ส่วนข้อเท้าหมุนได้นะครับ งอได้นะฮะ จุดขยับแบบทั่วๆไปเลยนะครับ ถือว่าขยับได้เยอะประมาณนึงเลยนะครับ เอาล่ะต่อมาเรามาดู accessories ที่แถมมาในกล่องนี้กันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ เราจะเห็นว่ามีฐานใสแถมมาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นฐานแบบฐานเล็กๆ เหมือนตัว 3 นิ้วอื่นๆนะครับ ฐานเดียวกันฐานใส มาดูปืนนะครับ pistol นะฮะ ปืนที่แถมมาเนี่ย เป็นปืนสั้นนะครับ แล้วก็ มองจากด้านนี้ก็เหมือนจะไม่ได้มีรายละเอียดอะไร แต่ก็มีการ paint ให้ดูเห็นรายละเอียดชัดเจนขึ้น อีกด้านหนึ่งถึงจะเห็นรายละเอียดเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่ magazine สามารถถอดได้ แต่ผมว่าถอดออกมาแล้วมันไม่ได้เห็นรูปลูกกระสุนด้านในอ่ะก็ไม่รู้ถอดทำไม <laughs> อาจจะทำให้หลุดง่ายด้วยซ้ำอันนี้นะครับ ต่อมาจะมีลูกระเบิดแถมให้ 2 ลูกนะครับ ก็ paint รายละเอียดมาดีเลยนะฮะ มีทั้ง สี ถมสีมาให้ตามร่องดำเห็นชัดเจนขึ้น แล้วก็มีสีทองที่ paint อยู่บน พื้นสีเทานะครับ ก็ทำรายละเอียดออกมาได้ดีครับ สำหรับชิ้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่ฮะ มือที่แถมมามีทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันนะครับ อ่ะมาดูกันแบบกำดาบนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีการ paint รายละเอียดสีดำเข้าไปด้านในมือด้วยนะครับ มีแบบกำดาบกำปืนนะฮะ แล้วก็แบบผายมือนะครับ อันนี้แบบผายมือ นะฮะอาจจะเอาไว้ถือดาบอะไรอย่างนี้ก็ได้ และอีกอันนึงเป็นแบบมือกำนะครับ แล้วก็ถัดมาครับเป็นดาบอันนี้ ดาบของ Primarch ต้องแบบว่าหรูหราอลังการนิดนึงนะ เป็น chain sword ก็จริงแต่ว่ามีลวดลายแบบ ฉันเป็นลูก Emperor นะเว้ย ต้องแบบว่ารายละเอียดดีหน่อยสินะฮะ ก็ paint มาดีมากๆเลยนะครับ อ่ะอีกลูกเล่นหนึ่งที่แถมมาให้นะครับ ก็คือปืน pistol เนี่ยสามารถแขวนกับเกราะที่เอวได้นะครับ อันนี้เหมือนผมจะแขวนผิด ด้านแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงที่แขวนเนี่ยก็เป็นยางๆนะก็คือว่าไม่ต้องกังวลว่ามันจะหักนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปทำมันแรงจริงๆ มันก็จะ ยืดๆได้หน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นหลวมๆขยับได้นะครับ ก็แขวนแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ สวยงามใช้ได้เลย มาเปรียบเทียบขนาดกันครับ นี่ครับ Primarch ของเราก็จะตัวสูงกว่าลูกๆของเขานะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นIntercessor นะครับ 3.0 นะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยก็จะเป็นทหารเลวธรรมดาAstra Militarum นะครับ ถัดมาเรามาเทียบกับ Tyranid Hive Fleet ตัวนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่าไอตัว Tyranid เนี่ยก็จะสูงหน่อยนะครับเอาล่ะทีนี้มาเทียบกับ McFarlane นะฮะ 7 นิ้วนะครับ จะเห็นว่า Primarch ของเราสูงใกล้เคียงกันเลย ก็เท่ากับว่า Primarch ของเราเนี่ยสูงประมาณ 7 นิ้วนะครับ ก็ ลองชั่งน้ำหนักดูนะฮะว่า Primarch ตัวนี้เนี่ยราคาบ้านเราก็ขายกัน 3,000 กว่าๆเนาะ ก็สำหรับ figure 7 นิ้ว 3,000 กว่าๆก็ถือว่าเป็นราคาสูงแหละ แต่ว่ารายละเอียดที่ให้มานั้นโอเค แล้วก็สำหรับผมนะ ใครที่เก็บ Joytoy นะครับ Primarch เนี่ยก็ถือเป็น flight บังคับที่ผมคิดว่า ควรจะต้องมีเนาะนะครับ ไม่ว่าคุณจะเก็บ30K 40K นะครับ ก็ควรจะต้องมีมาประดับไว้นะฮะ นี่แหละครับ ก็เป็น flight บังคับที่จำเป็นต้องเก็บจริงๆนะฮะสำหรับผมนะครับ figure 7 นิ้วนะฮะที่อยู่ในไลน์ 3.75 นิ้วนะครับของ Joytoy Primarch ROGAL Dorn ครับนี่ครับ เมื่อจัดมายืนอยู่กับลูกๆของเขาแล้วแม่เหมือนกับ เสริม buff ให้กับลูกๆนะว่าแบบมีขวัญและกำลังใจ เฮ้ยพ่อมาแล้วอะนะครับสำหรับผมที่ติดตาม Warhammer มาก็ ไม่รู้ว่านี่เป็นการเปิด 30K หรือเปล่านะครับ ซึ่งในยุค 40K เนี่ยPrimarch ROGAL Dorn นั้นก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ก็หวังว่าเขาจะกลับมาสักวันหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับว่าผมจะเปิดไลน์ 30K 30K หรือเปล่านะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ